ค่ะ เดี๋ยวคุณหมิวนะคะ ถอดรองเท้าก่อนนะคะ อะค่ะ เดี๋ยวคุณหมิวขยับมาทางนี้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอดูโครงสร้างของคุณหมิวนิดนึงนะคะอ่าตั้งแต่น่องเนาะ คุณหมิวนะคะ เท้าค่อนข้างแบนนะคะ ก็คือจะลงน้ำหนักไปทางด้านในมากกว่านะคะ เลยทำให้ปวดบริเวณฝ่าเท้านะคะ ปกติอ่าคุณหมิวใส่รองเท้าส้นสูงไหมคะ
ใส่ค่ะใส่ประจำเลยค่ะ
ใช่ค่ะ คนที่ใส่รองเท้าส้นสูง คนที่ยืนนานๆ เดินนานๆนะคะ
อืม
จะมีอาการปวดฝ่าเท้า เดี๋ยวคุณหมิวลองเขย่งเท้าให้ดูสักห้ารอบนะคะ อ่า เขย่งเท้าขึ้นลงค่ะ ห้ารอบนะคะ มีอาการปวดไหมคะ
ปวดมากค่ะ
มีอาการปวดมากใช่ไหมคะ ปวดตรงฝ่าเท้าส้นเท้าเลยไหมคะ
ใช่ค่ะตรงฝ่าเท้าเลยค่ะ
โอเคค่ะ ตอนที่คุณหมิวตื่นนอนตอนเช้านะคะ ก้าวแรกที่ลงมาจากเตียงนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ มีอาการปวดไหมเอ่ย
ปวดแบบปวดจี๊ดเลยค่ะใช่
ปวดจี๊ดเลยใช่ไหมคะ บริเวณฝ่าเท้าเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวคุณหมิวนะคะ ขึ้นเตียงนะคะ แล้วก็นอนคว่ำให้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอดูบริเวณตรงน่องนะคะ แล้วก็ตรงฝ่าเท้าอีกทีนึงนะคะ อันนี้มีอาการปวดไหมคะ
ปวดค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าคนที่มีอาการปวดฝ่าเท้าส่วนใหญ่ก็จะปวดบริเวณน่องด้วยนะคะ เพราะว่ากล้ามเนื้อบริเวณน่องนะคะ ก็เอ็นกล้ามเนื้อนะคะ จะเกาะไปถึงบริเวณฝ่าเท้านะคะ ก็เลยจะทำให้มีอาการปวด อันนี้ปวดเลยไหมคะ
ปวดเลยค่ะ
ปวดเลยใช่ไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตลงเครื่องมือนะคะ ตัวที่เราใช้ในการรักษาตอนนี้ของโรครองช้ำนะคะ ก็จะเป็นตัว Shock Wave นะคะ ในการรักษาค่ะ ขออนุญาตลงเจลนะคะ เย็นนิดนึงนะคะ ขออนุญาตลงเครื่องมือนะคะ จะรู้สึกว่าตึงๆ หน่วงๆ ตื้อๆ นะคะ บริเวณที่มีอาการนะคะ คุณหมิวรู้สึกบริ-อ่า ตื้อๆ ไหมคะ
รู้สึกค่ะ
อ่า มีหน่วงไปบริเวณไหนไหมคะ หรือว่ามีร้าวไปบริเวณไหนไหมคะ
ตรงบริเวณน่องเลยค่ะ
ตรงบริเวณน่องใช่ไหมคะ อ่า อย่างรองช้ำนะคะ ถ้าแนะนำคุณหมิวนะคะ ก็จะแนะนำให้รักษาต่อเนื่องนะคะ สัก ห้าหก ครั้งนะคะ เพราะว่าเอ็นกล้ามเนื้อฝ่าเท้าเนี่ยค่ะ จะค่อนข้างเหนียวและหนานะคะ เพราะว่าถ้าเรารักษาไปครั้งเดียวนะคะ อาการจะดีขึ้นประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้ารักษาไปประมาณ ห้าหก ครั้ง อาการก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ จนแทบไม่มีอาการปวดนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะคะ เพื่อให้กล้ามเนื้อนะคะ มีความยืดหยุ่นเพิ่มมากขึ้นนะคะ จะได้กลับไปใช้งานแบบสบายๆ ไม่มีอาการปวดรบกวนนะคะ ค่ะ คุณหมิวลุกขึ้นมามีอาการเวียนศีรษะไหมคะ
อืมไม่มี
ไม่มีเนาะ เดี๋ยวคุณหมิวลงมายืนนะคะ แล้วก็ลองเขย่งเท้าเหมือนเมื่อกี้ดูอีกสักห้ารอบนะคะ ว่ายังมีอาการตรงไหนอีกไหมคะ อ่า สอง มีอาการไหมคะ
รู้สึกเบาลงค่ะใช่เพราะว่าเมื่อกี้เขย่งได้ช้ากว่านี้
อืม โอเคได้ค่ะ ก็คุณหมิวก็กลับไปนะคะ หลังจากนี้ก็อาจจะดูแลตัวเองในการประคบเย็นนะคะ แล้วก็อยากให้มาทำนะคะ สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะ เป็นอย่างต่ำเนาะ เพราะว่าจะได้เร่งกระบวนการซ่อมแซมนะคะ แล้วก็จะได้หายเร็วขึ้นค่ะ
ได้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ